นี่เราขุดบ่อปลายันมืดเลยนะครับพี่ครับ บ่อปลาเราก็ใหญ่หน่อยเพราะว่าเดี๋ยวกลัวน้ำไม่มีช่วงหน้าแล้งนะ คอยติดตามกันต่อไปครับเพื่อนเพื่อนทุกคนครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับวันนี้เราก็เตรียมบ่อปลานะครับบ่อปลาดุกนะครับ นะเราก็ ขุดไว้เผื่ออนาคตนะครับจะเลี้ยงปลาดุก ในขั้นตอนต่อไปครับขอบคุณทุกคนครับ สวัสดีเพื่อนๆครับเรามาวันนี้บ่อปลาเรานะครับสามวันแล้วนะครับวันนี้น่าจะปิดจ็อบเรียบร้อยเสร็จนะครับวันสุดท้าย นะฮะนี่ นะแมคโครเราก็ทำงานกันมาสามวันแล้ว วันนี้เป็นวันปิดจ็อบนะครับนี่ครับ
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับอ่าวันนี้เรามาชมความสำเร็จของเรานะครับปลา ก้าวไปอีกขั้นหนึ่งนะครับ บ่อปลาครับสำเร็จแล้วนะครับขุดมา หลายวันอยู่นะครับดีสำเร็จมาได้สองวันแล้วนะครับ แล้วก็เอาจอกมาลงเมื่อวานนะครับสีเขียวๆนะครับนะ แล้วก็สีน้ำก็ดีนะครับสวย นะครับน้ำก็กำลังออกมาเรื่อยๆนะครับ ครับ น้ำน้ำก็อยู่ประมาณเมตรกว่าๆตอนนี้ครับ ขอบคุณครับ